สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับ สนธยาพาเพลินจะพาท่านผู้ชมมาดูรถตัดอ้อยครับ สามารถเกษตรยนต์ครับของไร่ภูเงินครับ
แถวบ้านคลองเตยครับ อำเภอคอนสารครับ ได้ข่าวว่าเพิ่งออกมาปีนี้ปีแรกครับ มาดูว่าการทำงานของ รถของคนไทยประดิษฐ์นี้จะเป็นยังไงครับ เจ้าของไร่ภูเงินครับ
ครับ
กำนันยงก็ลูกชายกำนันยง
ลูกชายครับ
เจ้าของรถ
ครับ
ฝีมือคนไทยครับ รถตัดสามารถเกษตรยนต์จ้ะถือว่าประหยัดกว่ารถนอก
ก็ถ้ารถนอกเราใช้รถพ่วงเนาะ
ครับ
ก็ต้องซื้อหางกระเช้าอีก
ใช่
ล้านกว่า ใช้รถไถอีก
ครับ
อันนี้ทำ2 คน 3 คนจบ
อืม
อ้อยก็จะหกแค่นี้แหละ ตรงนี้แหละตรงที่โหลดอ้อยนี่แหละ
ครับ
จะเก็บง่าย ถามว่าคล่องตัวไหมก็ไม่คล่องเท่ารถ
รถจอดยุโรป
ยุโรป เวลากลับตัวแต่มันก็ไม่เสียเวลามาก
ครับ
อะไรหาง่ายๆครับ
อะไรพื้นบ้านสามารถหาได้
ครับซ่อมเองได้
มีประกันไหมครับเนี่ย
ประกัน1 ปีครับ
ประกัน1 ปี
ก็ถือว่ามันตอบโจทย์กับชาวไร่อย่างเรา
ครับ
ใช่ไหม
เท่ากับซื้อจอห์นเดียร์ซื้อนี่ได้2 คัน
ครับ เพราะว่าหนึ่งนี่ใช้2
<laughs>
คนได้
ครับ
ว่าแต่มีวิทยุสื่อสารก็พอแล้ว
อืม
ก็2 คนทำงาน2 คนได้
ครับ
ราคาจับต้องได้
นี่ราคาเท่าไหร่ผม
6.8 ครับ
6,800,000 6,800,000
ครับผ่อนได้คุยกับเฮียได้เฮียสามารถ
อ๋ออันนี้ซื้อสดเลยป่ะ
คันนี้เงินสดครับ
โอ้สุดยอด
แต่ถ้าเงินผ่อนก็คุยกับเขาจะส่งยังไง
อืม
ได้เลย เดี๋ยวเฮียก็มาแกมาเยี่ยมลูกค้า
ครับ
ทุกครั้งทุกคัน
รถจากชัยนาทป่ะ
ใช้หน้าครับหันคาครับ
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ครับมัน
แปลงนี้ตัดจะโละ
อ้อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ใช่ป่ะ
ครับ ตัดจะโละ
แต่ถ้าอ้อยเคยตัดที่อ้อยสูงๆไหม
ก็ตัดเลยครับฝั่งนู้นก็ใช่หมดเลย
ดีไหมดีไหมครับ
ก็เหมือนกัน
เร็ว เร็วเหมือนจอห์นเดียอะไรไหมอ่ะ
เร็วครับ
เร็วเหมือนกัน
อ้อยหนาอ้อยช้าอ้อยหนาอ้อยโตอ้อยใหญ่ ก็เดินสะดวกดี
อืม
ถ้าเดินเร็วก็เก็บไม่หมดแต่ประเภทล้มอ่ะ
อ๋อครับ
ก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้ารถนอกก็เหมือนกัน
ครับอันนี้อาจจะคนขับอาจยังไม่คล่องเท่าไหร่ใช่ป่ะเพิ่งมาปีแรกก็หรือคล่องแล้ว
ครับก็อย่างนี้แหละแต่
อ๋อ
รถมันยาวเวลากลับล่อง
มันลำบาก
ครับ
กลัวล้มด้วยเนาะ
ล้มยากอยู่
ล้มยากอยู่
เพราะว่ามันไม่มีหางเครื่อง360แรงครับ K13
360แรง
ครับ เก่าญี่ปุ่นแต่ถ้า
ของเก่า หกสูบ
ครับแต่ถ้าอยากได้เครื่องใหม่ของแกก็มีแต่เป็นเครื่องดูซาน
อืม อืม
เครื่องยนต์ดูซาน200แรงเป็นเครื่องใหม่เกาหลีเลือกได้
เลือกได้แล้วแต่
อยากเจ้าของอยากได้ ตัวไหนเขาจัดให้ได้หมด
แต่เครื่องใหม่ก็แพงกว่านี้หน่อย
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
6.8 ล้าน
นั่นแหละ
แต่เป็นเครื่องใหม่แต่200แรงของดูซาน
อ๋อดูซาน200อันนี้300
อันนี้เครื่องเก่าญี่ปุ่นไอ้พวกนี้มันเป็นสายพานดึงอ่ะ ปกติจะใช้เวลา2 นาที
พ่วงหนึ่งใช้ประมาณ7กระเช้าป่ะ
7 อุ้มครับ
7อุ้ม
ก็40 กว่าตัน
40ตัน
คนมาดูหลายคนนะ ต้องการมันเหมาะสมกับเขา
จับต้องได้
ครับง่ายผ่อนก็ได้ราคาไม่เกินตัวซ่อมบำรุงง่ายไง ช่างก็มี service มันตอบโจทย์บางทีย้ายแปลงก็เร็วกว่าพวกนั้น
วิ่งได้เร็วไหม
40 ถึง 50
40 ถึง 50อย่างนี้ขับถนนธรรมดาสบายเลย
เขาย้ายแปลง70 กิโลเขาวิ่งก็แค่2 ชั่วโมงเอง ของ
การเทจะเป็นยังไง โอ้โห ไปแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ จะให้รถเทรลเลอร์ถอยมาครับ ใส่หัวก่อนครับ ตัวนี้อีซูครับ140แรงครับ ที่นี่ก็ใช้บอลเหมือนกันครับ เพื่อสื่อสาร เปิดแล้วครับตอนนี้ มาดูครับช่วงหน้าครับ มีใบมีด2อันครับ นี่ ใบมีด ตัวลำเลียง โคนครับ นี่ครับอาจจะสามารถเกษตรยนต์ครับ นี่ครับใช้โครงรถบรรทุกครับ คันซีรถบรรทุก นี่ครับคนขับบอกว่า เท่าไหร่นะกี่กระเช้า7กระเช้าครับ7กระเช้า2พ่วงอ่ะ7กระเช้าได้2พ่วงครับแสดงว่าลูกหนึ่งก็3ครึ่ง3กระเช้าครึ่งครับ แต่ละลูก จังหวัดชัยนาทส่งประกวดแถวนี้ครับภูเขาสวยครับ โอ้โหพื้นที่ครับไม่เคยเข้ามาเลย ไปแล้วครับตอนนี้ มาดูพื้นที่แถวนี้ครับ ติดกับหุบเขาครับ ก็ยังมีน้ำอุดมสมบูรณ์อยู่ครับจะเป็นที่จะไม่เรียบเป็นดอนครับ แต่ส่วนมากก็จะปลูกอ้อยครับ รถตัดอ้อยฝีมือคนไทยครับ สามารถเกษตรยนต์ครับ360แรงครับ ตัวนี้ครับของไร่ภูเงินครับกำนันยงครับแถวคลองเตยคอนสารชัยภูมินี่เอง นี่ครับลูกชายกำนันยง
รถล่องนั่นละ
นี่ครับพอดีโดนก้อนหินครับใบมีด เบี้ยวหน่อยหนึ่ง
ฮะจะแควจะแคว
<laughs> ไม่ใช่ห้องโดยสารห้องคนขับ <laughs> พลาสติกยังไม่แกะออกเลยครับแสดงว่าแกะกล่องจริงๆมีแอร์ด้วยครับ
หลังบอกอ่ะ
มีพวงมาลัยครับระบบ control อ๋
safety เป็นสายพาน
อมี safety ครับ เป็นสายพานด้วย
นี่ครับข้างล่าง ข้าง นี่ครับ
มี safety
ข้างล่างแล้วส่องอยู่ข้างบนสายพาน เยอะๆมันก็จะควัน แล้วก็ไปตึงใหม่
อืม
ใช้งานก็ตึงใหม่ ตึงจนสุดก็เปลี่ยนสายพานเหมือนอีแท็กอีแตน
อืมอันนั้นสายบลูทูธด้วยอะไรสัญญาณเสาอะไรอ่ะที่จอ
กล้องครับ
กล้องอ๋อมีกล้องด้วย กล้อง
กล้อง พวกกล้องมอง ในกระบะกล้องข้างกล้อง สี่ตัว
ดูรถ service ก่อนครับเหมือนรถลายทหารเลย ดูบรรยากาศแถวนี้ก็มีสระด้วยอันนี้น้ำมันไหลมาจากไหนบนเขาอ่ะเขาเรียกเขาอะไรเนี่ยลงไปนี่เป็นมอเตอร์เจ็คเปล่า
ครับเขตเดียวกันนะครับนะ
อ๋อ นี่ครับมาดูรถ service ด้วยครับปั๊มลม
ครับผม
<laughs> นี่ฝั่งนี้สวยครับ
นี่อันกระต้ากับเขาตรงนี้ ลงหูลงหูได้หรอคนบอกอ่ะ
โอ้นี่ครับใบมีดใหม่
ฮะ นี่ไงแบรนด์ของเขาเลยนี่ สามารถ
โอ้เจ้าจะไปยังแบบไหนอ่ะ
ฮะ
เปลี่ยนใบมีดอยู่ครับตอนนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ